รับผู้เข้าประกวดมิ่งแก้วขวัญเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
หมายเลขหนึ่ง นางสาวปลื้มใจ หาสิริ สาขาออกแบบอุตสาหกรรมค่ะ
ขอเสียงทุกท่านปรบมือต้อนรับผู้เข้าประกวดประเภทมิ่งแก้วหมายเลขสองครับ
หมายเลขสอง นางสาวจิตตา ล่ากาศ จากสาขาออกแบบสื่อ ขออภัยค่ะ ออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ดิจิตอลค่ะ
และลำดับต่อไปขอเชิญผู้เข้าประกวดมิ่งแก้วหมายเลขสามค่ะ
หมายเลขบัว เย่เหี่ยวหมีเจีย สวัสดีเจ้า นางสาวสิริโสภาวนาสงบสุข จากสาขาเทคโนโลยีเซรามิกเจ้า
ลำดับถัดไปครับขอเชิญพบกับมิ่งแก้วหมายเลขสี่ครับ
สวัสดีเจ้า หมายเลขสี่ นางสาวเนตรอัปสรมาโมเต สาขาทัศนศิลป์
ค่ะ และลำดับต่อไปขอเชิญผู้เข้าประกวด มิ่งแก้วขวัญเมืองหมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้า นางสาวแอนชิลา คำศรี มาจากสาขาออกแบบบรรจุภัณฑ์เจ้า
หมายเลขถัดไปครับ ขอเชิญพบกับมิ่งแก้วหมายเลขหกครับ
สวัสดีเจ้า นางสาววิศรา หงหาร สาขาออกแบบแฟชั่นสิ่งทอและเครื่องประดับ ยินดีเจ้า
และหมายเลขสุดท้ายของผู้เข้าประกวดมิ่งแก้วขวัญเมืองหมายเลขเจ็ดค่ะ
หมายเลขเจ็ด นางสาวชนชนก อรุณฤกษ์ จากสาขาออกแบบสื่อสารค่ะ
และนี่ก็คือการแนะนำตัวของผู้เข้าประกวดมิ่งแก้วของพวกเราครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาเลยครับ
สวยสดงดงามมากเลยนะคะพี่ธันวาสวยมากน้องๆหน้าตาสวยกันมาก
มากเลยนะครับ จริงครับต้องบอก
แต่งกันออกมาแล้วคือ
ต้องบอกว่าน้องๆทุกคนมีความตั้งใจที่จะขึ้นเวทีในครั้งนี้
ค่ะ
แล้วก็มาประกวดมิ่งแก้วขวัญเมืองของพวกเรา
ฝึกซ้อมกันหลายวันมาก
ใช่นะครับผม และต่อไปครับมีมิ่งแก้วแล้วนะครับ ต่อไปเชิญทุกท่านพบกับการประกวดของประเภทขวัญเมืองครับ และขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่ง นายสรศักดิ์ อินทนนท์ สาขาอุตสาหกรรมครับ
ค่ะและหมายเลขของขวัญเมืองต่อไปคือหมายเลขสองค่ะ
จะมาอยู่ยังไง ที่ประกวดคณะนี่แหละ ดังมากเลยฟังไม่รู้เรื่อง อ่ามิ่งแก้วมิ่งแก้วขวัญเมือง แล้วค่อยคุยกันค่ะ ช่วยไม่ได้ไม่รู้
หมายเลขสอง ชัชนันท์ ลีลาสุวรรณ สาขาสื่อสิ่งพิมพ์ดิจิทัลครับ
หมายเลขถัดไปครับ ประเภทของขวัญเมืองขอเชิญหมายเลขสามครับ
เรื่องฟังไม่ได้ยินเดือดร้อน
สวัสดีครับ หมายเลขสาม นายรุจิเมธสุชน จากสาขาทัศนศิลป์ครับ
ค่ะและขอเชิญหมายเลขถัดไปนะคะ ของประเภทขวัญเมืองหมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่ นายธนชน เทพา สาขาออกแบบบรรจุภัณฑ์ครับ
ผู้เข้าประกวดประเภทของขวัญเมืองหมายเลขถัดไปครับ หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้า นายคุณกร พรหมเสน จากสาขาออกแบบแฟชั่นสิ่งทอและเครื่องประดับครับ
ค่ะมาแล้วมาถึงลำดับสุดท้ายของผู้เข้าประกวดประเภทขวัญเมืองนะคะ หมายเลขหกค่ะ
หมายเลขหก นายสมุทร
เต็มหนึ่งร้อยเนี่ยช่องละสองห้าคะแนน
สาขา
และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดประเภทขวัญเมืองของเรา ขอเสียงทุกคนปรบมืออีกครั้งครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ธันวาเห็นพี่ธันวายิ้มไม่ยิ้มไม่หยุดเลย
โอ้โห โยนอย่างนี้เลย ก็ยิ้มทั้งสองประเภทนะครับผม
ใช่ยิ้มทั้งสองประเภทน้องๆหน้าตาแบบว่า
อ่า นะครับ โอ้
ดูด
เฟรีชชี่ของเรา
เฟรชชี่จริงๆค่ะ
นะครับ ต้องบอกว่าเราคัดเลือก หก คนโดยคะแนนมาจากท่านคณะกรรมการ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผม แล้วก็เข้ารอบ หก คนแล้วทำอะไรกันต่อครับ
สิบแล้วก็หกใช่ไหมคะสิบแล้วหกแล้วก็มีพิธีเสี่ยงทายค่ะ
อ่าสิบใช่ฮะแล้วก็หก อ่า เสียงทายนะครับผมอ่า
ค่ะแล้วก็